นี่ทุกคนดูเส้นสิพริกเกาะเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ คนค่ะ ลูกชิ้นปลา ก็จะมากินเส้น คอยก็กินลูกชิ้นให้
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพ้อกับตุกกับบอละคือเก้าค่ะทุกคนค่ะในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะมื้อนี้ตุกกับบอละได้เมนู ยำวุ้นเส้นค่ะพี่น้อง ใส่หมูยอกับลูกชิ้นปลามาค่ะหมูยอนี่ก็คือเป็น
หมูยอหนัง
หมูยอ หมูยอหนังหมูค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ลูกชิ้นปลา นี่ค่ะวุ้นเส้น หยกหยา
ขนาดแม่
นี่ค่ะบ่ค่อยถนัดหรอกค่ะพี่น้องใส่ตะเกียบแบบว่า บ่ค่อยเป็นบันไดนะคะ <laughs> นี่ทุกคนดูเส้นสิพริกเกาะเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ คนค่ะ น่ากินมาก มาค่ะแซ่บๆนำกัน มาค่ะทุกคน ลูกชิ้นปลาแบบ ไม่มีทรายอ่ะพี่น้องบ่เป็นทรายนะ
เส้นยาวๆเลยครับเนี่ย
แซ่บ
มาครับมากินด้วยกันเลยครับ
น้ำนัวๆแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ ปรุงแบบเผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะ เนี่ย พี่น้อง กินยำวุ้นเส้นนำกันค่ะ มื้อนี้มาในแบบ มุมหลังบ้าน แข็ง ใจเส้นคำใหญ่โพด
ไม่เหมือนเส้นขนมจีนนะ นะครับหมูยอ
เดี๋ยวเส้นเบิด เปล่าก่อนเลย มีหลายให้กินเส้นหลายอยู่พี่น้องเอ้ย หมุนตะเกียบค่ะ ทุกคนมันแซ่บแห้งแบบว่าเผ็ดเปรี้ยวหวานจัดจ้านนะคะพี่น้องค่ะ ไม่ได้กินเนอะเรากินแต่แบบตำสมเนาะ
ดูสิ สีพริกติดแดงๆเลยครับเนี่ย
ชอบค่ะทุกคน หมูยอหนังหมู
รสชาติจัดจ้านมากครับ
หอมใหญ่ ใส่หอมใหญ่มาด้วย ยำก็ต้องใส่หอมใหญ่แล้วเนาะ หอมใหญ่หอมแขกก็แซ่บทุกคน
แล้วแต่ชอบ
บ่ได้มีทะเลเลยค่ะมื้อนี้ค่ะ มีแค่นี้
สีน้ำจัดจ้านเลยครับเนี่ย
แบบว่าบ่ได้คิดอยากทะเลนำนะ นี่อยากกินจังซี่นะคะพี่น้อง ต้องกินเครื่องมันหลายๆ
เฮ้ย รสชาติจัดจ้านมากครับ
เฮ้ มื้อนี้กินหยัง อยากแต่สิแขนบุ กับหอมใหญ่อร่อย ลูกชิ้นปลา แต่เจ้ามากินเส้น ข้อยก็กินลูกชิ้นให้ ลูกชิ้นปลาอันนี้ โอ้ อันนี้อร่อยมาก ดู ใส่เครื่องใส่หยังมาอย่างหลายค่ะ
จุๆ เลยฮะ
เนาะ เส้นก็หลาย มะเขือเทศ ทุกคน อร่อยมะเขือเทศ ครับ
จี๊ดจ๊าดมากรสชาติ ครบทุกรสเลยครับเนี่ย
เบิ่งเครื่อง แรกๆ กินแต่เส้นได้บัดนี้ เหลือเครื่องไว้โกยกินทีหลัง บ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งหยังเลย
คำสุดท้ายนะ
แซ่บ
นะครับ คำสุดท้ายแล้วครับ
คำสุดท้ายเป็นไงล่ะ แซ่บคักค่ะพี่น้องเอ้ย แบบจัดจ้านเฮ็ดครบรส เครื่องก็ใส่มาหลายๆ
ขอซดน้ำสักคำ
แซ่บ ครบทุกรสชาติ ซดน้ำก่อนค่ะพี่น้องคะ อิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ตุ๊กกับบอลากับพาพี่น้องมาแซ่บกับเมนูยำวุ้นเส้น หมูยอ ลูกชิ้นปลาเนาะ แล้วก็หมูสับค่ะพี่น้องคะ จังใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้เฮานำเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ